มาพี่น้อง มาพูดเรื่องถึงเออถึงเรื่อง เราออกมาอยู่นามันไม่มีไฟฟ้าเนาะไม่มีพัดลมเนาะไม่เหมือนลอตโต้ลอตโต้มี เอาแล้วแล้วถ้าใครไม่มีพัดลมทำยังไงอะ พี่น้องก็ต้องทำอย่างนี้เลยนะ เปิด เราเราเราจุดแล้วเนาะ จุดเราก็ช่วยให้มันติดตรงหน้าเตาแล้วก็ หาพัดเนี่ยวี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  ก็ให้พี่น้องเปิดไว้อย่างนี้แหละสักสองชั่วโมงพี่น้อง ทำไมต้องนานขนาดนั้นใช่ไหม ถ้าเป็นไม้แห้งสนิทสนิทก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะพี่น้อง แต่ถ้ามันเป็นมีไม้เปียก ผสมอยู่ด้วยนี่คือ สูลอโต้คืออยากให้อุณหภูมิเตามันร้อนนะ พออุณหภูมิเตามันร้อนแล้ว แล้วมันจะติดไฟได้ง่ายขึ้นนะพี่น้อง ลอตโต้ก็ใช้สูตรนี้มาตลอดแต่ก่อน ด้วยความ ด้วยความไม่รู้นะประสบการณ์ คือพอไฟติดเห็นควันขึ้นมา แล้วโต้ก็จะปิดเลย ปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็คือมันมันจะติดยากพี่น้อง มันจะเสียเวลาไปเฉยๆไม่เหมือนเราเปิดตัวนี้ไว้เด้ เนี่ย ไม่เหมือนเปิดตัวนี้ไว้เนี่ย เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง มันก็จะเร็วเพิ่มขึ้นเป็น ประหยัดเวลาไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเด้ เกินกันเกินกันหลายอยู่เด้ ไม่เคยนะแต่ก่อนนึกว่าแต่ติดไฟหน้าเตาแล้วก็เออคิดว่ามันก็จะจะติดไปแหละแล้วมันก็ลุกขึ้นมาเองแต่ไม่ใช่พี่น้อง ตัวเตามันไม่ร้อน ไม้ที่มันจะไหม้มันก็มายากไง แล้วแต่ก่อนคือก่อนที่จะไม่ได้เตาตัวนี้นะ ก็ทดสอบทดลองมาแล้วไงมาอยู่ตรงนี้ก็ยังได้ทดสอบทดลองอีก เราคิดว่าเราจุดติดแล้ว แล้วเราก็ปิดเอาดินนี่ปิดหน้าหน้าเลยแล้วก็ให้ควันออกตรงนี้ มันจะมีปัญหาเรื่องจะดับแล้วก็ไฟจะติดยาก แล้วก็เวลาที่มันสูญเสียไป โอ้สามสี่ชั่วโมงนี่เด้นุ่นเด้พี่น้อง เกินกันเยอะอยู่เด้ สมมุติถ้าถ้าจุดติดปุ๊บใช่ไหมหน้าเตา แล้วก็รีบมาปิดตัวนี้ไว้นี่ เอาละ เราเสียเวลาไปประมาณสี่ชั่วโมงได้ลอตโต้เคยทำ แต่พอ พอจุดติดปุ๊บลอตโต้ก็ให้มันไหม้อยู่หน้าเตาแล้วก็เปิดตัวนี้ทิ้งไว้ปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย เวลามันก็จะลดลงมา ลดลง คือมันจะติดได้เร็วขึ้นนะ เรา ซูลอโต้คือให้มันหุ้มดีๆนะให้ความร้อนมัน ได้เยอะๆก่อนเราเราถึงค่อยปิดตัวนี้ ตัวนี้ยิ่งยิ่งเป็นไม้ชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เราโต้ก็จะหลีไว้ตอนคืนเปิดเลย ให้มีนิดหนึ่งช่วยมัน อันนี้ก็เปิดเปิดไว้อย่างนี้แหละ เออ วันวันวันนี้ว่าจะทดสอบอยู่ ปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เหลือหลีตรงนี้ไว้นี่ ไว้นิดหนึ่ง นี่อย่างนี้ ช่วยมัน คือให้ความชื้นมันออกตรงนี้ได้ด้วยพี่น้อง ตรงนี้เอาห้าสิบก็ได้แต่ให้มีตรงนี้ ตรงนี้ไว้ดิอย่างนี้ อย่าปิดเอออย่างนี้แล้วพี่น้องก็ไปนอนได้เข้าบ้าน เข้าหมู่บ้านได้ เพราะว่าไม้เปียกอย่างนี้มัน โอกาสที่มันจะติด มันก็ยากอะต้องมันต้องมีไฟพี่น้องช่วยมัน ไม้เปียกก็เผาได้เออ ยังไงก็เปียกเราโตก็จะหลีไว้ณปัจจุบันนี้คือ สองชั่วโมงแล้ว เออนี่เราโตก็จะทำอย่างนี้ไว้ แต่ว่าต้องต้องมีรูตรงนี้ด้วย ช่วยมัน รูโอเคนะ เนี่ยเหลือเหลือต้องเหลือไว้ให้ความชื้นมันไหลออกมาด้วย แต่ถ้าไม่มีรูตรงนี้ ความร้อนขึ้นมามันจะจะลงไป มันจะทำให้ความชื้นนะมันตีกลับไปหาไฟ ทำให้ มีโอกาสดับได้นะพี่น้อง นี่ตามสูตรตามสูตรประมาณนี้เด้อ ลองดู นี่แหละแล้วก็ไปนอน นี่เลย โอกาสโอกาสที่มันจะดับยากมันแทบจะไม่มีถ้าถ้าถ้ามันมีรูตัวนี้ พี่น้อง คือถ้ามันเป็นไม้เปียกเยอะนี่ อุณหภูมิเตามันต้องสูง